สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กับพ่อกับ ฟาร์มหมูตายายคือเก่าล่ะค่ะ นี่ได้คัดหมูน้อยออกแม่ให้แม่ไปผสมพันธุ์ แล่นแซวแซวอยู่นี่ เขาก็ <laughs> กัดกันพี่น้อง ตัวใหญ่กัดตัวน้อย ลูกคนละแม่ คัดออกจากแม่ คัดออกนมให้แม่ไป ผสมพันธุ์ สมแล้ว เขาหาแม่บ่ได้บัดนี้ ให้กินหัวอาหารอยู่ทางนอก เพราะว่าคัดออกนมแล้ว เขาสิขี้เหลวถ่ายเหลว เป็นหมูถ่ายเหลว เมื่อเช้าก็ไปเก็บอัน ใบบักซีดาใบฝรั่งนะคะ มาต้มใส่ข้าวผสม หัวอาหารให้เขากินแล้ว คือสีเศร้าๆ แต่ทุกรุ่นที่เป็นมากะกินใบสีดาต้มใส่ข้าวเศร้าใส่หัวอาหารกะเศร้าเด้อค่ะ ต้มเก็บใบบักซีดามาจากกามหนึ่งก็มาต้มใส่น้ำใส่ข้าว ใส่ข้าวปลาย แล้วก็เอามาใส่น้ำเศร้าเศร้าเศร้าคนใส่หัวอาหารให้เขากิน เศร้าเลยแม่ค่ะ บ่ได้ฉีดยาจักเทียเลี้ยงมาน่ะ เกือบสิ3 ปีแล้วนี่ บ่มีหนูน้อยตายจักเทีย ก็นอกจากออกมาแม่สิทับตายซั่น แต่เลี้ยงนี่บ่ตาย วางหมูป่วยตายหลายๆก็บ่ตายจักโตแม่ค่ะ แต่กี้ก็วางหมูป่วยหลายๆเนี่ยสิมีหมูอยู่10แม่บ่ตาย เลี้ยงปีที่แรก ปีหกเท่าใดล่ะปี64ปี64นี่มีอยู่4แม่ ปี65มี10แม่เดี๋ยวนี้มี14แม่ ก็สิออกลูกทุกเดือนล่ะค่ะเดือนละ2แม่3แม่วนเวียนกันมันก็ท้องบ่โดนแม่ค่ะท้อง3 เดือนกับ20 มื้อ ถ้า4 เดือนก็นับถอยหลังกลับ10 มื้อสิออกตรงเป๊ะๆเลย ถ้าบ่ออกเช้าก็ไปออกแลงของมื้อนั่นล่ะถ้าบ่ออกแลงก็ออก 3-4 ทุ่ม บ่ออกเช้าก็ออกเที่ยงออกของมื้อนั่นล่ะ ก็ที่ถอยอยู่10 มื้อ เลี้ยงหมูป่านี่ฉันก็ว่ามันดีอยู่เดะ ยายว่ารายได้มันก็สิไคกว่าอย่างอื่นอยู่ เพราะต้นทุนต่ำ ยายซื้อมาเทื่อแรกก็สามแม่ กับตัวผู้ตัวหนึ่งซื้อมาสี่ตัว สี่ตัวก็ซื้อมา4,800ตัวละ1,200ก็มาเลี้ยงอยู่3 เดือนมันก็ทับเพราะว่ามันก็ใหญ่นำเขามาแหน่แล้ว มัน7 เดือนมันก็สิทับแหมค่ะ7 เดือน8 เดือน7 เดือนนี่ล่ะ ก็เอามาเลี้ยง3 เดือน มันก็สิทับกันเองออกลูกมา ออกลูกสามแม่ ได้25ตัวเพราะว่ามันแม่สาว บัดพอออกรอบสองมาปีหนึ่งมันสิออกสองเที่ย ถ้า 2 ปีมันสิเป็นห้าเที่ยแหมค่ะมันก็สิเฉลี่ยมื้อกันไปเพราะว่ามันก็ใช้เวลาเลี้ยงลูกนำบ่แม่นว่าท้อง3 เดือน3 4 12เด้มันบ่ได้ออกแบบนั้นเด้ค่ะมันก็ต้องเลี้ยงลูกนำ มันคลอดลูกแล้วมันก็ต้องเลี้ยงลูก45 มื้อ45 มื้อก็เอาลูกออกแม่ก็ไปผสมแม่ก็เอาลูกออกได้5 มื้อแม่ก็สิผสม ลางโตก็ออก3 มื้อแม่ก็ผสม ผสมแล้วก็ มาท้องอีก3 เดือนกับ20 มื้อมันก็ออกมันก็สิเฉลี่ยกันตัวนั้นออกตัวนี้ออกกันฮอด10 14แม่นี่ออกทุกเดือนรายได้เราสิมีซุเดือนไหมค่ะ อันนี้ ได้แล้ว32ตัวอยู่นี่ บัดนี้ออกใหม่น้อยๆอยู่นี่อีก แม่หนึ่งห้าตัวแม่หนึ่งแปดตัว ซุมคาแม่อยู่นี่น้อยๆ ที่ถ่ายให้เบิ่งล่ะที่กำลังออกมื้อนั้นล่ะ ก็ แม่หนึ่งห้าแม่หนึ่งแปด แปดเก้า 10 11 13ตัว ทุ่มน้อยๆ13 32กับ13เป็น45มีหมูน้อย45ตัว ตัวหนึ่งก็สิออกอีกวันที่ ว่าวันที่18สิออกบ่บุนี่ มันสิจำมื้อผิดบ่ตัวนี้แต่ว่าก็ นี่ล่ะสิออกภายใน2-3มื้อนี่ล่ะ ถ้าออกมาอีกมันเป็น40กว่าตัวแล้วเนาะมันก็ต้องได้50ขึ้น50ถ้าสงกรานต์เฮาขาย เฮาก็ต้องได้5-6 หมื่นเพราะว่าซุมใหญ่ก็มีซุมพันกว่าบาทสอดสงกรานต์ซุมพัน 1,400 1,500ก็มี1,200ก็มี มันหมู50กว่าตัว เฉลี่ยแล้วถ้าบ่ฮอดตัวละพันยายก็สิบ่ขายเพราะว่าขายแต่ตัวละพัน7 กิโล1,000เลย เพราะว่าก็เกิน7 โลไปก็ตามราคาตลาด เพราะว่า7 กิโลสิขาย1,000ถ้าออกแม่3 โลกว่านี่ก็ขายแล้วตัวละ800 4 โลก็ขายตัวละ800ถ้าคู่หนึ่งก็ขาย1,500 ยายซื้อมาแต่กี้มันบ่ทันได้แพงแล้วก็เขาก็เซาเขาโละเขาบ่เลี้ยงเพราะว่าเขาเลี้ยงงัวหลายเขายากเขาบ่มีเวลายายก็เลยไปเอามาบ่ตั้งใจว่าสิเอามาเลี้ยงเป็นอาชีพดอกเลี้ยงแล้วมักแหมค่ะมันก็เลี้ยงง่ายออกลูกก็บ่ได้ทำคลอดให้เขา สบายสบายเลี้ยงลูกจั่งใดจั่งออกลูกก็ออกยามมื้อเช้าดูดนมสวดๆอยู่โอ้ยคือดีแท้ว่ะงานผู้เฒ่าตัวนี่ว่ะยายก็อายุ62แล้วตาก็68แต่เก่าก็พากันเฮ็ดอ้อยตัดอ้อยตัดแอกเฮ็ดนาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดนาไหวอยู่แต่อ้อยเฮ็ดบ่ไหวมันหาคนขึ้นอ้อยยากรถตัดเขาก็บ่ลงให้เพราะว่าเราเฮ็ดอ้อยในนาก็เลยเซาเฮ็ดอ้อยมาเฮ็ดแต่นาเฮ็ดนาก็ซื้อโรงสีมาสีข้าวเอารำให้หมูโอ้ก็ดีอยู่ต้นกล้วยก็ปลูกไว้มันทุนรายจ่ายซุอย่างซุแนวผักโป่งมันก็กินแหมค่ะผักปอดแหมเอามาเที่ยละรถปิกอัพกองจุ่มกุ่มข้อยก็กินเบิดน้อยๆแฮ่งมักเดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายคลิปให้เบิ่งสิเอาผักปอดผักโป่งมาให้มันกินผักโป่งต้นกล้วยหญ้าเนเปียเขาสิกินเบิดซุแนวเลี้ยงง่ายคักคันแม่นท่านผู้ชมผู้ใดพ่อแม่พี่น้องซุคนคันเบิ่งคลิปนี้คันอยากคิดอยากเลี้ยงก็มาปรึกษาหารือได้โทรหาได้ให้คำปรึกษามีแบ่งปันหรือว่ามีหม้องอื่นซื้อก็ซื้อแต่ว่าอยากมีคำปรึกษาว่าหมูท้องร่วงเฮ็ดจั่งใดหมูป่วยเฮ็ดจั่งใดหมูอยู่นี่บ่ได้ใช้ยาฉีดค่ะใช้แต่ยาสมุนไพรเพราะว่าแต่เก่าแม่เลาก็เลี้ยงหมูอยู่เลี้ยงหมูสมัยเก่าก็บ่แม่นหมูขาวดอกแต่ว่าเป็นหมูไทยกระโดนมันป่วยมันไข้เลาก็สิรักษาก็สิจำเอาเลามานี่ล่ะค่ะตุมุติมิเป็นตาฮักหลายนี่โอ้ยเลี้ยงกะอ่อนซ้อนยามคืนก็ลุกมาเบิ่งเด้อค่ะพากันพี่ก็ไปลี้อยู่พี้ก็มีพี่แล่นไปลี้อยู่ทางหลังก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่30กว่าตัวพี่น้องใดพี่ท่านผู้ชมคิดอยากเลี้ยงก็ลงมือทำเลยเด้อค่ะหรือว่าแต่ก่อนยายก็บ่ได้สิอยากเลี้ยงดอกเบิ่งใน YouTube เขาว่ารายได้เดือนละ 20,000 30,000 ยายมาเฮ็ดเบิ่งละยายขายรุ่นแรก3ตัวอัน3แม่หมูน้อย3แม่ยายก็เลี้ยงขายได้25,000ยายก็ดีใจว่าซั่นเขามาเหมาคนมาเหมาไปส่งอันต่างประเทศพะนะเขาไปเฮ็ดหมูหันไปส่งเขมรพะนะเขามาเหมาไป25ตัว 25,000ดีใจว่าซั่น หมูมัน 7-8 โลนี่ล่ะ บัดเดี๋ยวนี้7 โลเขาก็ซื้อ1,000แล้วเด้ค่ะแต่ยายขายนั่นมันได้7 โล8 โลแล้วเขาก็ว่าเหมาตัวละ1,000หมดเลยตัวน้อยๆก็มีเขาว่านะ ก็เลยให้เขา โอ้ยบัดเดี๋ยวนี้หลายคักพ่อค้าแม่ค้า ว่าแต่โทรไปปิ้งมาเอาเลย เนี่ยสงกรานต์นี่ ย่างบ่ได้ก็50,000ละยายแต่ยายคิดว่ามันสิได้อยู่ประมาณ60,000พุ่นละ เพราะว่ากว่าสิสงกรานต์ซุมนี้มัน12 โลแล้วนี่ซุมหนึ่ง ซุม12 โลสิมีอยู่5 ตัวก็สิได้หลายบาทอยู่ฮอดพุ่น เฉลี่ยกันแล้วก็สิได้60,000พุ่นละสงกรานต์ ยามไข้ยามป่วยก็บ่ยาก กินยาก็ง่ายมื้อใดเฮายากๆตัดต้นกล้วยถิ่มๆไว้ไปธุระเที่ยงค่อยมาก็บ่เป็นหยัง เอาต้นกล้วยไว้ให้บ่ซั้นก็มีหญ้าก็ไว้ให้เขาสิมักหญ้ามักต้นกล้วยกว่าข้าวอีกค่ะ ผักโป่งหมู่นี่ว่าถิ่มลงไปบ่มีฮ้องบ่มีออกคอก กินอย่างเดียว ว่าแต่มีผักมันสิมักผักหมูป่ามันสิบ่ได้มักอาหารปานใดแต่เฮา บ่ชนะไปหาผักอันเอาอาหารให้เอาห้ำให้สิตักให้ตักให้ก็สิแล้ว ยามอาหารว่างให้กินตอนเที่ยงเอาพวกผักพวกมีให้กินตอนเที่ยงเอา น้ำก็บ่ได้ให้ดูดยากค่ะ คอกก็แห้งคอกก็ มันสิขี้ไว้เป็นสัดเป็นส่วนเขาสิถ่ายไว้เป็นกองของเขาบ่อนนอนก็อยู่ต่างหาก ยามคืนก็เอาเฟียงมาไว้ให้เขานอนเขาก็สิเอาเฟียงไว้หนุนๆแอบตัวเขาเขาเฮ็ดดีคักค่ะ ตัวใดสิออกลูกจั่งซี้ก็เขาก็สิเอาเฟียงมาเฮ็ดรังคาบเฟียงมา คิดว่าคลิปนี้ สิเฮ็ดให้ผู้ชมบางคนที่คิดอยากเลี้ยงหมูก็ คือสิอยากเลี้ยงคันอยากเลี้ยงก็ หามาเลี้ยงเด้อค่ะ หาแม่น เลี้ยงแล้วมีปัญหาอิหยังโทรมาถามบ่ซั้นก็ ส่งข้อความมาก็ได้เดี๋ยวยายสิให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิป หมูท้องมีขาย หมูน้อยก็มี มีหมูแม่พันธุ์สำหรับจำหน่าย นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจ ก็ จั่งค่อยมาคุยกันมาให้เบิ่งก็ได้ ฟาร์มกับพิกัดอยู่ บ้านหนองเครือ ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ นี่แหละค่ะบ้านหนองเครือ ทางแยกบ้านซองแมว เอ้าพี่น้องสุคนก็ FC สุคนเพิ่นก็อยู่ไกลเนาะ บางคนก็อยู่ใกล้อยู่ใกล้เพิ่นก็อาจสิมาเห็นแล้ว เพราะว่าเวลาเทศกาลเพิ่นก็มาประจำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สิละเนาะผู้เฒ่าเฮ็ดคลิป เอามือถือจับเอาเด้ค่ะนี่ บ่ทันได้อัน มีขาตั้งกล้องอยู่ แต่ว่ามันตั้งบ่ได้มันต่ำ เอาไม้กันสั่นก็คือสิบ่ทันมีเงินซื้อเพราะว่าบ่มีลูกหลานไปซื้อให้จักไปซื้อหม้องใดก็บ่ฮู้ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย